อันนี้ก็ไม่มีความหมายนะครับโวน
<laughs> แล้วเร่งฝั่งไหนเร่งฝั่งเดียว
เร่งฝั่งนี้
อ๋อไอ้ฝั่งนั้นปิดได้เลย
ครับฝั่งนี้มันจะปรับไฟแทนมันจะย้ายมาปรับ
เออ อืม ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ดูเหลาครับ มาดูเหลา ไอ้ทำตู้เก็บของครับ ทำตู้เก็บพวกอุปกรณ์พวก ตู้เชื่อมนะครับ เราจะได้ไม่ต้อง ยกไปมา ก็ มานานแล้วล่ะครับ แต่เพิ่งเปิดกล้อง เปิดกล้องในตอนเที่ยงเนี่ย
ตู้ครับ
ก็ช่วยจับ ช่วยมัวแต่ช่วยจับช่วยตัดช่วยวัดเหลา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อ่ะไป
เดี๋ยวเอาหัวก่อน
ก็ ช่วยตัดช่วยจับครับ อันนี้ก็ ไอเป็นโลบาอ้อยนะครับ เคาะขึ้นบนอีกหน่อยหนึ่งบ่ลองจับดูข้างบนนี่เสมอไหม เมื่อ ยก
เสมอแบบ
เสมอก็เอาเลยครับ
ครับ
ดิน
โอ้ย
เฮ้ยมันต้องกดมาล่างดิ
เฮ้ยใช่ลืม
<laughs>
โอ้
เออยกขึ้นนั่นแหละ
ชอบลืมตรงนี้
ดีนะครับ ซินอะไรซิน ซาโน่บ่
ครับ
ตู้เชื่อม ใช้ได้สองระบบครับ
แอะ คล้ายกับรถไฟผมน่ะ
เย่ก็นี่แหละมันพอดีแล้ว เห็นไหม อันนี้เป็น ไอ้ นั่นนะครับเป็น
เป็นระเบิด
โลบาอ้อยเป็นโลบาใส่อ้อยครับ
เราไม่ใช่ระเบิดหรอก
<laughs> พอไม่ได้ใช้งานเราก็เอามาเป็นประโยชน์ครับ เอามา ดัดแปลงเป็นตู้ ดัดแปลง
ตู้กับข้าว
เป็น <laughs> ดัดแปลงเป็นตู้ใส่อุปกรณ์ ใส่พวกใส่เครื่องไม้เครื่องมือและเวลามีอะไรของสำคัญสำคัญเราก็ยกไว้ในนี้ครับ เราใส่กุญแจ ใส่กุญแจไว้
น็อตนี้มันทะลุด้วยเหล็กนี่
ไหน ทะลุ ทะลุ
เสียวมันทะลุ
น็อตอะไรอ่ะ
สกรูยิงเหล็กนี่แหละ
ทะลุ
ไม่เคยใช้ยิงเหล็กเลย
มันยิงเข้าหมดแหละ
ใช่ไหม
ใช่ เข้าเหล็กหนา เหล็กขนาดเหล็กหนา ไอ้นั่นยังยิงเข้าเลย เหล็กหนากี่มิลหน่อย10 มิลหน่อย
ไหนเหล็กนะ
เออทะลุ
มันมีดอกเจาะน้ำ
<laughs> อ๋อเวลากลัวยิงไม่อัดไม่เข้าป่ะ ยิงเข้ายิงเข้า
สอง
อันนี้เสากี่อ่ะ สองต้น ใช่ไหม
ต้นเดียวพอมั้ง
ต้นเดียวมัน ไม่ค่อยแข็งแรง มันไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ว่าไม่เคย
นู่นนู่นอ่ะอันนู่นก็ได้นู่น พอดีอ่ะสองต้นพอดีเลย นู่น
ว่าจะเอาทำประตู
ก็มันเหลือแค่นี้ป่ะ
ก็เอาเหล็กนี้จากเหล็กนี้
เหล็กเนี่ย
ใหญ่เลยได้แล้ว ครับ
อันนี้เอานี้ก็ได้เอาเดียวเอาอันนี้อันเดียวก็ได้ แต่ถ้าได้สองอ่ะมันจะแข็งแรง ไม่อัดเนี่ยมันจะแข็งแรงไง
ใช่
เออ
แล้ว
เออมา เอาอันนี้อันเดียวพอวัดเลย วัดตัด
มันมีฉากนะ
หืม
เชื่อมฉาก ไม่ใช้ก็ปิดไว้ก่อนฮะประหยัดไฟ
ยังไม่ขึ้นเลย ยังอยู่00อยู่เลย ใช้สักเดือนหนึ่งค่อยขึ้นจ่ายค่าไฟ50 บาท
เมตร 60 5ครึ่ง เฮ้ยเบี้ยว
กระบะเขามีแต่เมตร50กระบะนี้เมตร60ป่ะ
เมตร60
นั่นนะ
เมตร65ครึ่ง
เออ
เอ๊ะไม่จิบถือมาอยู่นะ ไปไหนซะแล้วล่ะ โอ้ยเหยียบจนจมดินเลย 2 เมตร 40
เอานี่ก่อนอย่าเพิ่งวัดมัน
41 ก็เมตร 20
แบ่งตรงกลางว่ะ
ครับ นี่ แค่มิลสองมิลจะเป็นไรไป ต่างกัน แค่มิลสองมิลจะเป็นไรไป หัวหน้า
ขนาดก็ผิดเป็นเซนเขายังเอา
เมตร 65 ครึ่งนะโอ้พี่น้อง
อันนี้ก็ ถังขยะ ไอ้ถังเก็บของเก่านะไม่ใช่ถังขยะถังแบบเก็บขวดน้ำเก็บอะไรเศษเหล็กอะไรแบบเนี้ย เขามาเอาไปรอบหนึ่งแล้วครับ อันนี้ก็เริ่มมาอีกแล้ว กระป๋องบองกระป๋องเบียร์เริ่มเข้ามาเรื่อยๆ
แม่ง
เมื่อวานได้กินไหมเมื่อวานนะ
ฮะ
เมื่อวานได้กินไหม
มา
<laughs> เบียร์นะ เบียร์ก็ไม่ได้ปะ ไม่เอาเลย <laughs> อันนี้ก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เอาให้ออกพรรษาค่อยกินเนาะ
ฮะ
ออกพรรษาค่อยกิน
จะเอาถึงขนาดนั้นเลยนะ <laughs>
ไม่ใช่ว่าใจจะขาดแล้ว
เราพักแค่ นั่นพอเราจะไปทรมานตัวเองเลย เวลาเห็นคนอื่นกินเนี่ยท้องไส้มันปั่นป่วน
ของมันเคย
ของมันเคย
ดูให้มาอดเลย
ไม่ใช่ไม่เขาไม่ให้อดดอกเรานี่แหละ อยากจะหยุดเองอ่ะ บังคับตัวเองมันเรียกว่าบังคับตัวเองบังคับใจ
เถ้าแก่ไปเอาไกลไหม
เนาะ ก็ตาจงนั่นแหละ
ฮะ
ตาจงน่ะ ก็ตาจงอะที่ไปยกไปย้ายท่อนั่นแหละ
มันก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ อยากหาว่าช่างไม่มาตรฐาน
มีการแบ่งกลางอีก เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ว่าจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราพักกินข้าวเที่ยงแล้ว